เทศกาลวันคเณศจตุรถี ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้ใกล้ชิดกับองค์พระพิฆเนศมากที่สุด เนื่องจากเป็นวันประสูติของพระองค์ และเชื่อกันว่าพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่อประทานพร ประทานความโชคดี ปลดหนี้และช่วยเหลือมนุษย์โลก เทศกาลคเณศจตุรถี แต่ละปีจัดไม่ตรงกัน ปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่ 27 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนสำหรับผู้ที่นับถือองค์พระพิฆเนศเตรียมของไหว้องค์ท่านได้เลยค่ะ จะเป็นดอกไม้ธูปเทียน โดยดอกไม้นิยมดอกดาวเรืองหรือดอกกุหลาบ ผลไม้ได้ทุกชนิด น้ำดื่มสะอาดและนม ขนมหวานรวมกันให้ได้ 5 ชนิดขึ้นไป เช่นขนมลาดูและขนมโมทกะ เมล็ดข้าวสารหรือเมล็ดถั่วต่างๆ งดถวายเนื้อสัตว์และของที่มีส่วนผสมของไข่นะคะ และเราควรเลือกใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส ระบุชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจน ทำจิตใจให้สงบ ตั้งนะโม3จบ พร้อมกับกล่าวบทสวดพระพิฆเนศและจึงอธิษฐานขอพร โดยสิ่งที่จะขอมาดามแนะนำให้ขอเพียงข้อเดียวที่ต้องการมากที่สุด และเคล็ดลับสุดยอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ กระซิบที่ข้างหูของหนูมุสิกะ บริวารองค์พระพิฆเนศโดยจะกระซิบที่ข้างหูข้างใดก็ได้ แต่ว่าต้องปิดหูอีกข้างหนึ่งด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้คำขอพรของเราทะลุผ่านออกไป ซึ่งการกระซิบข้างหูหนูมุสิกะ เปรียบเสมือนการไหว้วานให้หนูไปย้ำเตือนพรที่ขอกับองค์พ่อพระพิฆเนศอีกทีหนึ่ง ก่อนจะกล่าวคำปิดท้ายด้วยคำว่า โอมสานติ ทั้งหมด 3 ครั้งก็เป็นอันเสร็จพิธี มาดามเองก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านของชีวิต เหมือนดังที่อธิษฐานไว้กับองค์พระพิฆเนศกันทุกคนนะคะ